พบกับพวกเรานะครับ2คนนะครับ King Tam นะฮะวันนี้นะฮะพวกเราจะมาดูโรงงานพวกเรา2คนก่อนที่จะมาเป็นคันเร่งไม่ว่าจะเป็นคันเร่ง
นี่
Air 4หรือดันรางผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะ partner ฝั่งกัมพูชานะครับวันนี้มาแวะเยี่ยมชมนะฮะ
เยี่ยมชมโรงงาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับพี่นาง
ผมเป็น partner กับของบริษัท GT7 ในประเทศไทยครับ
ใช่ครับ
แล้วผมก็เป็นเจ้าเดียวในก็นำเข้าของ GT7 เข้าประเทศกัมพูชาครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่นางนะครับไปเยี่ยมชมข้างในนะครับ
ห้องแรกนะฮะมันก็ต้องเป็นห้องจัดเก็บวัตถุดิบก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเรานะครับมีวัตถุดิบมากพอรองรับในการผลิตนะครับ
ใช่
ครับครับ
แล้วก็เราใช้นะวัตถุดิบเนี่ยเป็นเกรดนะเกรดคุณภาพดีเลยนะครับได้รับมาตรฐานและที่สำคัญเราใช้
ครับครับ
IC นะครับเป็น IC ที่นำเข้าจากอเมริกามั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุดิบของเราแต่ละอย่างเนี่ยเราเลือกคัดสรรมาอย่างดีนะครับเพื่อผู้บริโภคนะครับ
ได้ ครับ
Air Forcing คันเร่งดันรางพวกนี้เราก็มีรองรับหรือเพื่อนๆนะครับที่อยากได้อุปกรณ์มาผลิตกับเรา
ก็ได้
ก็ได้นะพี่นะโอเคเดี๋ยวไปดูห้องถัดไปดีกว่า
โอเคครับพี่นางเดี๋ยวผมพามาดูห้องฝ่ายการผลิตนะครับเข้ามาเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องของฝ่ายการผลิตแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูนะครับนี่คือเครื่องหมายการค้านะครับของเราบริษัทจดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างแล้วก็อันนี้คือแบรนด์ GT7 นะครับเครื่องหมายการค้าเป็นเจ้าเดียวนะครับชื่อนี้ในประเทศไทยแล้วก็ partner ของเราก็เป็นเจ้าเดียวเหมือนกันที่กัมพูชานะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูรายการผลิตต่างๆมาครับโอเคครับผมก็ ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นรายการผลิตนะครับของทางเรานะครับ
ผมอยากรู้ว่าอันไหนเป็นของ GT7 ของผมครับ
โอเคครับผม
ครับ
อันนี้นะครับผมของ GT7 นะครับที่พี่นางเป็น
นี่เลย
partner นี่หน้าจอ
หน้าจอสวยไหมพี่
ให้ดูหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วทันสมัยมากหน้าจอสีด้วยนะนี่
ใช่
โอเคพี่
อันนี้ของพี่นางนะครับนี่อุปกรณ์นะครับ IC
และเรานะเครื่องจักรนะครับได้รับมาตรฐานรับรองนะครับว่า สินค้าก่อนจะไปถึงผู้ใช้เรามีการเทส
นี่นะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่เข้าปลั๊กเข้าสายไฟ ลายต่างๆ packaging test สินค้าทุกตัวก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับเพื่อความ
ครับครับ
มั่นใจแล้วก็มีมาตรฐานเพียงพอที่จะส่งให้ลูกค้า
เห็นที่มาอย่างนี้นะฮะเห็นที่มาอย่างนี้
ครับ
มันเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป
ต่อไปเป็นยังไง
ในการลงอุปกรณ์นะพี่นะ
โอเคไป
โอเคไป
อันนี้จะเป็นห้อง HMT นะครับเป็นการลงอุปกรณ์นะครับโดยใช้เครื่องจักรมาดูดีกว่า นี่นะพี่นะเราใช้เครื่องจักรในการลงอุปกรณ์ทุกชิ้นเพราะมันจะได้ความแม่นยำสูงเนี่ยพี่ลองดูเครื่อง
โอ้เยี่ยมมากเลย
ความแม่นยำจะสูงมากแล้วก็เราเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก IC อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะ IC เนี่ยเราเล่น IC ของแท้ครับอันนี้น้องเขาก็จะตรวจเช็คว่า อุปกรณ์ที่ลงไปเนี่ยมันตรงกับลายวงจรหรือเปล่า
โอเคโอเคครับ
โอเค
เราลงเสร็จแล้วเราไม่ได้ไปใช้เลยนะเราต้องเข้าเครื่องอบก่อน
เพราะว่าให้ตะกั่วเนี่ยมันจับกับตัว
ใช่
แผงวงจรมากขึ้นนะอุปกรณ์อย่างเช่น IC ไดโอดนะฮะแล้วก็ตัว
ใช่
C แล้วก็ทรานซิสเตอร์พวกนี้มันจะได้จับอุปกรณ์มากขึ้นเราต้องอบนะให้ตะกั่วมันแข็งแรงนะฮะ
หลังจากที่มาจาก Line SMT แล้วคือลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปดูห้องฝ่ายการผลิตเรียบร้อยนะครับเรามาดูสินค้าสำเร็จรูปนะครับเสร็จแล้วเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่คือห้องจัดเก็บสินค้าโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมข้างในกันครับ
ไปพี่ชายพี่นาง
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องเก็บสต็อกเรียบร้อยนะครับจริงๆของทางเรานะครับมีหลากหลายแบรนด์นะครับมีลูกค้านะครับที่มาสั่งผลิตเป็นแบรนด์ตัวเองเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เรามากับ partner นะครับที่กัมพูชานะครับ ของ GT7 นะครับผมนี่นะครับดูนะครับสต็อกไว้ให้เขาคนเดียวเท่านั้นเลยนี่เห็นไหม
รับรองไม่ขาดของไม่
ของไม่ขาดของไม่ขาดของไม่ขาด
ไม่ขาดไม่ขาด
มีของเพียงพอสำหรับชาวกัมพูชาแน่นอนนะครับผมกัมพูชาได้ใช้ของ GT7 กลัวว่า
ของแน่นๆ
partner จะสั่งไม่ทันแค่นั้นเอง
โอเคนี่คือขั้นตอนในการผลิตของเราทั้งหมดนะฝากอย่างหนึ่งด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นลายอิเล็กทรอนิกส์ออกแบบลายวงจรหรือจะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวอิเล็กทรอนิกส์ที่จะไป เกี่ยวกับรถก็ได้นะ
ใช่จริงๆใครอยากพัฒนาอะไรนะมาคุยกันก่อน
คุย
มาคุยกันก่อนถ้าเราคุยกันแล้วโอเคคลิก
ได้ คลิก
ทำได้
ทำได้
เราก็ทำให้นะครับ
แล้วก็ทำให้นะ
ใช่ไม่เฉพาะแค่นี้นะ สายไฟใครที่อยากมาให้เราเข้าให้ก็บอกเราได้นะ
ลืมไปเลยว่ะ <laughs>
เราบอกเราได้นะไม่สะดวกทำเองอ่ะ แบบเอาไปทำสายนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยสายไฟเนี่ยเอามาให้เราให้มันแน่นย้ำให้มันแน่นขึ้นใช้เครื่องจักรใช้อะไรต่างๆโดยที่ไม่ต้องใช้แรงคนเนี่ย
แน่น เร็วด้วย
ใช่
เร็วด้วยก็อย่างที่พูดไปฝากไว้ด้วยโรงงานของเรานะฮะในการผลิตนะฮะคิงกับแทมนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมครับบีนาครับบ๊ายบายเย
บ๊ายบาย
้